อย่างปิดล็อกประตูหน้าบ้านไม่ให้ใครเข้าอะไรอย่างเงี้ยมันมีมาตลอดเลยกดออดออกไปข้างนอกก็กดออดเข้ามาซึ่งออดมาทางบ้านเรา
อืมแล้วถึงขั้นมีถึงขั้นทำร้ายร่างกายหรืออะไรกันไหมคะที่ผ่าน
ไม่เคยเพราะว่าตอนแรกอะเราก็ คือมันก็นั่นๆก็มีปากเสียงกันพอสุดท้ายก็คือเหมือนกับอายุแล้วไม่เอาแล้ว คืออยู่อย่างสงบแล้วจะทำอะไรก็ทำไปเราเฉยเฉยอย่างเดียว
ไม่ตอบโต้ค่ะ
ไม่ ไม่เลย
เห็นว่าพี่ไก่เองอะจริงๆเหมือนแกไปจะไปอยู่ที่บ้านอีกหลังนึงแล้วเกี่ยวไหมคะที่บอกว่าไปต่อเติมบ้านอีกหลังนึงสามีของ
ใคร
พี่ไก่
อ๋ออันนั้นเพราะว่าเราเตรียมเพราะมันต้องขายไงคะพอมาเรารู้เรื่องกฎหมายนะสุดท้ายเราจะยึดไว้ไม่ได้มันต้องขาย เราก็ต้องเตรียมบ้านที่มีอยู่แล้วบ้านที่ซื้อไว้นานแล้วค่ะ
ก็คิดแล้วแหละว่าสุดท้ายมันก็ต้องขายอยู่ดีแหละ
ใช่ใช่เราก็ต้องเตรียมอันนั้นเพราะมันเป็นบ้านของเราที่เราซื้อไว้นานแล้วไม่ใช่เพิ่งซื้อ
อืม
หลายสิบ
เคย
20 30ปี
เคยพูดกันไหมคะหรือว่าเราจะย้ายไปอยู่ก่อนดีแบบเหมือนย้ายออกไปก่อนเพื่อจะได้ปักหลักฐานก่อน
อ๋อก็คือเราก็ไม่เราไม่รู้ว่าจะขายได้เมื่อไหร่อะไรนี้แต่เผื่อแต่เราก็ต้อง support ไว้
อืม
เวลาถ้าเกิดนั้นเราก็ต้องมีบ้านสำรองเอาไว้เราก็ต้องหาตรงนั้นไว้
ค่ะ
ไม่ได้ที่อะไรเพราะว่าบ้านนี้ซื้อมานานนานหลายหลายหลายสิบปีเราก็ต้อง ซื้อแล้วไม่ได้มีคนอยู่เลยมันก็ไอ้นี่แล้วก็ต้องไปทำใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เตรียมไว้
แล้วก่อนหน้านี้ทราบไหมคะว่าทางสามีมีปืน
อ๋อเขามีข้าราชการไงคะเขาต้องมีกันอยู่แล้วค่ะ
อืม
ถ้าเป็นข้าราชการ
พอซื้อไว้แบบถูกต้องมีใบอนุญาต
ใช่ใช่ถูกต้องมีใบทะเบียน
ค่ะ
ค่ะ
แต่เพียงแต่พี่ไม่ค่อยได้ไปยุ่งเรื่องส่วนตัวอะไรเท่าไหร่เขาไม่รู้
ขอโทษนะคะเหมือนชาวบ้านบางคนมองว่าเหมือนสามีอะแกแบบ เหมือนพยายามที่จะปกป้องลูกกับเมียแล้วเหมือนแกตัดสินใจแบบเนี้ยเพราะแกมองว่าถ้าแกจากไปคนเดียวเนี่ย
เหมือนความ อ่า
ถ้าเขายังอยู่ มันก็เหมือนพี่ก็จะต้องโดนแบบเดิมอีกอะไรอย่างเงี้ย
คือเขาห่วงทุกคนพูดนะไม่ใช่พี่พูดนะทุกคนที่ไลน์มาหรืออะไรบอกพี่เขาทำถูกเขารักพี่มาก
ค่ะ อืม อืม
เขารักพี่กับลูก
เหมือนเขาทำเพื่อปกป้องเรา
อย่างพี่สาวอะ อายุ70กว่า จุดกำยานรอบห้องเขาอะน้องคิดว่ายังไง เขาไปจุดอีก พวกเขาอะค่ะแต่เราก็ไม่อะจนชินเราก็แก้ในการที่ เอาพลาสติกไปคลุมปิดกระจกพลาสติกไปคลุมหมดไม่ให้กลิ่นมันเข้ามาแล้วน้องคิดดูคนแก่อายุ70กว่ากลิ่นกำยานอ่ะมันดีไหมเขาก็รู้อยู่แก่ใจแต่เขาก็ทำสาดน้ำราดน้ำตู้เย็นพี่ก็ไปเปิดเอา ไอ้กับข้าวที่เขาจะมาทำเช้าอ่ะ ตู้เย็นนี้ก็คือมันอยู่ที่นี่มันตลอด
อืม
คือเปิดนี่คือราดน้ำผสมแฟบ แต่ราดมาให้โดนตู้เย็นน้องคิดว่ายังไง ถ้าเกิดไฟมันดูดแล้วเขาลื่นล้มแล้วทำยังไงเขาคนแก่แล้วน่ากลัว
คือไม่ใช่เฉพาะแค่ครอบครัวเราพี่สาวเราก็โดน
เนี่ยค่ะคือมีครอบครัวพี่ก็มีป้าแดงนี่แหละที่อยู่ที่นั่นด้วยกันด้วยกัน
ป้าแดง คือเขาก็เหมือนไม่พอใจทั้งเราทั้งป้าแดง
แล้ว ทั้งที่ป้าแดงเนี่ย บุญคุณเขาเยอะมากค่ะ
ค่ะ
ช่วยหลายเรื่องมีหนี้สินก็ช่วยกันมา
อืม
ทั้งครอบครัวให้คนดูแลพ่อแม่ที่ป่วย ออกเงินทุกอย่าง
อืม เพราะฉะนั้นก็มองว่า
ก็ไม่รู้
ปัญหามันก็คือสะสมกันมาเรื่อย
ค่ะแต่ไม่รู้ว่าจะมาอะไรทำไมคนเราไม่นึกถึงอดีตที่เราทำให้
อืม
พี่ก็ยังอยากจะถาม ว่ามันเหตุผลมันคืออะไรเราก็ยังไม่รู้สิ่งที่คุณทำกันอยู่ทุกวันนี้มันคืออะไร ถูกไหมคะ
ค่ะอืม
เยอะอีกเยอะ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 มากคือจะมีจุกจิกจุกจิกที่ทำให้เราแบบเหมือนกับ อยู่มันไม่มีความสงบ เพราะทรมานมานะ5 ปียอมรับนะคะ ต้องอดทน พอดีสามีไม่สบายมาโรงพยาบาลศิริราชมันใกล้ที่ที่นั่นด้วย
ๆอืม
เราก็อยากจะให้เขาแบบเหมือนกับไปอยู่ที่อย่างบ้านใหม่หรืออะไร
ค่ะ
นี่มันไม่ได้เพราะว่ามันห่างไกล โรงพยาบาลเพราะเขามีที่นี่ ที่อยู่เนี่ย
ก็ได้มีโอกาสไปเจรจาอะไร ตอนแรกเราไม่ได้อยู่บ้านเลยใช่ไหม
อ๋อ
ก็คือกลับมาเขาไม่ได้รู้
ที่ไปรับยาให้กับแฟนไปคุยกับคุณหมอ
อืม ค่ะ
คือเขาไม่ไหวเขาไม่มีแรงที่จะไป
อ๋อ อืม อืมก่อนออกจากบ้านมันมีสัญญาณอะไรที่คุณลุงแก
ไม่ทราบ รู้แต่ว่าเขาไม่ค่อยไหวแล้วเรื่องความเจ็บป่วย รู้แค่นั้น
ก็คือคุยกันปกติไม่ได้มีอะไร
อืม เขาไม่ได้บอกอะไรเลย
ไม่ได้
ไม่มีสัญญาณใดๆ
อืม แล้วคิดว่าจุดอะไรที่ทำให้เขาตัดสินใจแบบนี้ เรื่องการบีบแตรหรืออะไรไหมคะ
ก็คืออย่างที่บอกน้อง เราก็ทนมา5 ปีนะ
อืม
การกระทำของพวกเขาเนี่ย
เกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างคะ
มันเยอะมาก
ที่
อืม
เยอะมากค่ะ
ค่ะ
คือเหมือนกับมรดกอะไรที่ว่าเรื่องบ้านเนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ใช่
แค่นั้นเอง
ใช่ มันก็ไม่ได้อะไรมากมาย
ค่ะ
อย่างที่มีข่าวออกมาเรื่องการบีบแตรการสาดน้ำการอะไรต่างๆเกี่ยวกับ
เป็นเรื่องจริงใช่ไหม
อย่างที่ชาวบ้านเขาทำอะค่ะ
เป็นน้อง ก็อย่างเงี้ยพฤติกรรมอย่างนี้อย่างนี้มาแล้วอย่างพี่เขา ที่เขาจะสาดน้ำมันก็ตรงที่เขาที่เขานอนอยู่ซึ่งคนป่วย อายุมากอยู่กันนี่อายุมากนะคะอย่างพี่สาวเขา70 กว่าแล้วนะ ตัวพี่เขาก็อายุมากก็ยังป่วย คุณยังไม่เห็นกับคนป่วยหรอ คุณก็ยังทำพฤติกรรมแล้วมันมากขึ้นมากขึ้น อีก
จุดเริ่มต้นนี่คือประมาณ4-5 ปีที่แล้วเหรอคะ
ประมาณ5 ปีได้
มันเริ่มจากเรื่องแบ่งที่ดินกันอะไรอย่างเงี้ยไหมคะ
จริงๆเรื่องพวกนี้มันไม่มันเป็นปัญหาเล็กน้อยมันไม่ได้อะไรมากมายแต่พี่ก็ไม่เข้าใจว่าพฤติกรรมเขามันเปลี่ยนไปว่า ทำไมเขาถึงเปลี่ยนเพราะแต่ก่อนนี้เราก็ดูแลกันมาลูกหลานนะ
อืม
ดูแลกันมาตลอดเราเป็นคนดูแลตลอดช่วยดูแลเขาเป็นหลาน
อืม
อืม
เราคิดว่าเป็นหลาน ตั้งแต่พ่อแม่เขาเสีย
อืม
ค่ะ
มันเกี่ยวไหมคะว่าพอมีเรื่องมรดกแล้วทำให้เขาเริ่มเปลี่ยนไปเลย
ก็ คือจุดอะตอนแรกก็เหมือนกับก็คงจะอยากจะขายอะไรอย่างนี้เพราะเราก็บอกว่าโอเคแบ่งไปแต่เราอะขอส่วนที่
ค่ะ
ของเรากับของพี่สาวเพราะว่ามันเป็นสมบัติพ่อแม่เราอยากจะรักษาแต่เราก็ไม่ได้ยุ่งของคนอื่นเราต้องการที่จะเอาของเราแค่นั้นอยู่
ค่ะ อ๋อ เฉพาะส่วนของเรา
แบ่งมา
อืม
เขาก็พูดคำมาเลยว่าไม่ได้ ต้องขายทั้งหมดแล้วเงินมาแบ่งกัน
ซึ่งเราอยากจะเก็บไว้นี่คือบ้านหลังใหญ่
ใช่ ค่ะคือเอาเฉพาะส่วนที่เรา
ส่วนที่ทางคุณพ่อคุณแม่ให้เรา
ส่วนที่ได้ คือส่วนที่เราได้
อา
มรดกที่เราได้กับพี่สาวอ่ะ
ค่ะ
เท่านั้นแบ่งมาเราก็จะอยู่ในส่วนนั้นเราไม่อยากจะขายหรืออะไร
อืม ค่ะ
เขาก็ไม่ยอมมันก็เลยต้องมีขึ้นลงขึ้นศาล
คือ ก็
อืม